โอเคงั้นก็
เนี่ยเคปล่าเคปล่า layer หนาหกชั้นเนี่ยเหี้ย
<laughs>
มันบอกอยู่
เคฟล่ามึงสู้กับ iPad กูไม่ได้หรอกเว้ยกูใช้ iPad ในการกันกระสุน
เหรอ
<laughs>
เดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวเหมือนตะลุงรัสเซียคนนั้นหรอกไอ้ เอาโนเอาโน้ตบุ๊กมาทำเป็นเพจเกาะนี่ต้องต้องไปเปิดวาล์วน้ำมันตรงนี้นี่นี่เกิดตรงนี้ลงตรงนี้เลย นี่นี่นี่ เย้
เอาเอามาเลยห้าร้อยแม็กซี่ห้าร้อย
แม็กซี่ มาฮะ เผื่อฉุกเฉินเนี่ย
เซ็งนะเซ็งจังเลย
อ้าวระเบิดอีกแล้ว
ไปแล้วจ้า
เอาแหละ เอาแหละบีบงานหน่อยครับจ่า
เอาละดาวนี้ เอ่อ ทางเอ่อปตทได้แจ้งมาว่าเอ่อเกิดการท่ออุดตันทำให้เอ่อวัยรุ่นเด็กแว้นไม่สามารถเติมน้ำมันได้เราก็ต้องมาเคลียร์ว่าอะไรมันอุดท่อนะจ๊ะเด็ก
แล้วทำไมเราต้องสนใจเด็กเวน
ๆก็เพราะว่า
ไม่รู้ลูกค้าหลัก
รัฐบาลเราจะขายน้ำมันไม่ได้นะสิ
อย่า
เราจะไม่มีงบไปซื้อ ปืนรถถังเครื่องบินนะถ้าเด็กเวรไม่เติมน้ำมันนะ
เฮลิคอปเตอร์ ไม่ได้เฮลิคอปเตอร์จูโจอาปาเช่
อยู่ตรงนั้นนะเนี่ย
ในช่วงนี้เชียงใหม่น่าไปนะ
เออ
ไม่ไม่ไม่
น่าไปเชียงใหม่
ไม่ไป
ไปหาเด็กมหาลัยอะ
ไม่ไปไม่เที่ยวไม่ออกจากบ้าน จะนั่งอ้วนเล่นเกม
<laughs> ไอ้ส่วนกู
เอ้ยไอ้กุ้ง
กูอยากออกนะแต่ไม่รู้อยากไปไหนอยู่แต่บ้านแม่งเลย
ช็อตเลยช็อตเลยช็อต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 ไอ้กุ้งช็อตไอ้กุ้ง
เอ้ยเอ้ย
เชี่ยกุ้งคือไอ้เชี่ยกุ้ง
ท้อง
อยากไปเซ็นทรัลนะแต่ว่าไม่ไม่มีตังค์
ไอ้เชี่ยกุ้ง
ท้องฟ้าเปิดโลกไม่มีไม่มีพวกกากอย
ฟ้าใสฟ้าสวย
ฟ้าสวยฟ้าสวยต้องฟ้าสวย
ปลอดภัยจากกากอย
เย่
ท้องฟ้าสวยดีไม่เก่ามึงรู้หรือยัง
เอาละพร้อมแล้ว เรียกอุปกรณ์มาพร้อมแล้ว
โอเคโอ้ดาวดาวนี้แมลงน้อยว่ะ เอ้ยไม่ใช่พื้นที่ตรงนี้แมลงน้อย
เออ พื้นที่นี้แมลงน้อยเพราะว่าอาอาจจะโดนซีเคียวไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ใช่เราถึงได้เอาปั๊มมาลงไงปตท
<laughs>
แต่ทีนี้มันกำลังเหิมเกริมอะไอ้พวกไอ้พวกสัตว์รังควานเอ้ย
อืมเป็นได้แค่น้ำมัน
น้ำมันร้องได้ด้วยเหรอวะ
น้ำมันมันวิ่งได้ด้วยเหรอวะ
<laughs>
แล้วแล้วปืนไฟฟ้ากูบอกให้ถ้ายิงใกล้ๆวัตถุที่มันเป็นเหล็กอะไฟฟ้ากูจะพุ่งเข้าหาเหล็กก่อนที่จะเข้าแมลงไอ้เหี้ย ทำให้ทำให้ศัตรูที่เราจะตั้งใจจะฆ่าแม่งไม่ตายอะโอเควิ่งออกมาแล้ว
โอ้ยเฮียห้าร้อย
ห้าร้อยกิโล
ว้า กูตกกูตกภูเขาไปแล้ว
เก่งเลย เออนี่เนี่ย object น้อยกูดี
เอ้ยไอ้หมอตรงนั้นน่ะ
โอ้เยอะเยอะโอ้ยมันมันกัดกูมันกัดกู โอ้
เอ้าเฮีย
ย กระสุนมึงชิ่งแมลงแล้วเข้าตัวกูเต็มๆเลย คว้างไปไกล
ไกลแล้ว
โอ้ยได้เวลา escort ของ
escort หมูปิ้ง
อืม
ไอ้เหี้ยสี่สิบมมแม่งชิ่งจากแมลงเข้ากูเลย
<laughs>
เข้ากลางอกเลย
เข้ากลางลำ ว้าย
อุ้ยโอเคเคลียร์แล้ว
ว้า
<laughs> โอ้โหแม่งยัวเยียชิบหายเลยวะ
Charger แม่งโผล่มาไวชิบหาย
ดูด้วยความยากระดับไรเนี่ยพลทหาร
เซอร์
โอ้ยมันเอาขาขวากูไปแล้ว
กลัวจะตาย
โอ้ย
อุ้ย
เอ้ยกระเป๋ากระสุนกูอยู่ไหน
สี่สิบมมกูอยู่ไหน
โอเคเจอแล้วเจอกระเป๋ากระสุนกูแล้ว
ท้องฟ้าสวยโอ้ย
บึ้มตรงนี้ทิ้งแม่งเลยง่ายกว่าไปแล้วกูวิ่งแล้ว
เออแล้วสิบสี่สี่สิบมมกูล่ะ
โอ้ยโอ้ย ระเบิดเป็นทอด
มันอยู่ฝั่งกูเต็มไปหมดเลยอะ
ๆอ๋อเห็นแล้วอืม อืม autocannon
เออนี่มัน ปืน automatic cannon
เดี๋ยวกูเปลี่ยนกระสุนให้เป็นแตกอากาศนี่แตกอากาศแตกอากาศ
มันทำไงให้กระสุนแตกอากาศวะ
กด อา ค้างและเปลี่ยนโหมดกระสุนไง
อีกแล้วเลย
มึงคิดว่าอีลอนมัสคิดค้น เอ ไอ มาเพื่ออะไรวะ
ให้เป็นแฟนของพวกครูอ้วน
โอ้ยนั่นไม่ใช่ มันเอาไปทำอย่างนั้นจริงเออ
<laughs> ใช่
เออบางทีมันทำได้นะเว้ย
ไอสัตว์เอ้ย
เพราะว่าครูมีกำลังทรัพย์สูงแต่มีปัญหาเรื่องในการหาคู่
กูนึกว่าจะเป็นเพื่อนที่แสนดีซะอีกเนี่ยมันเอาไปเป็นแฟนครูอ้วนแล้วเหรอ ตายชัดเจอตาย
<laughs> สี่สิบมมอยู่ไหนปืนกูโคตรกระจอกเลย
หาไม่เจออ๋ออยู่นู่น เดี๋ยวกู mark แค่
โอ้ย
เนี่ยตามตาม mark สีฟ้าไป
ยิง
วิ่งตาม mark สีฟ้าไป
ยิงผ่านแผ่นแผ่นเกาะแผ่นเกาะมันไม่ได้เจลาตินมันหนาเกินไป
อ่าไคตินเนอะ เจลาตินนั่นบุหรี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยพูดผิด
ช็อตเลยช็อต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 จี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  เออไปดูไปดู
โอ้ย
เจลาตินไอ้บุหรี่มันต้องนิโคตินไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเยอะ
โอ้ยเมื่อกี้มึงทำอะไรกู
แล้วนิโคตินมันคืออะไรวะ
นิโคตินก็อะไรนั่นไงบุหรี่ไงแต่แต่ถ้าเจลาตินอะเจลาตินก็เยอะเลย
อันนี้ไงนี่ไงเอาไม่ใช่นี่ปืนกูนี่วะ
เออเอามาใช้หน่อยดิ
ปืนช็อต เออดีดีปืนช็อต
<laughs> ต้องชักก่อนยิงอ่ะ
นี่นี่ แม่งโดนระเบิดมันกระเด็นมานี่เลยเฮีย
ไม่ได้โดนระเบิดไอ้เหี้ยโดนโดนกุ้ง lobster สี่ตัวลุมลุมเซเก็ก
คือดูเซเก๊ก
เซ็กเก๊กเลย
ไปไปเปิดปั๊มเร็ว กดดูเรดาร์สิ
โอเคมันกำลังเข้ามามันกำลังเข้ามา
กูจะ stealth มันไม่เห็นเราไม่เห็นเรากู stealth อยู่กู stealth อยู่
กดย่องเหรอ
เออ โอเคโอเคยกเลิกแผนมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
โอเค
มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
ช่วย
ไปแล้ว
ช่วยมาสตู
เอ้ยอย่าอย่าอย่าไปอย่าไป
มาสตูหน่อยได้ไหมคุณจะได้ปล่อยระเบิดสี่สิบมมถูก
กูเรียกเดดนอนก่อนมันมันมันกระจายทุกที่เลยเว้ย
อ๋องั้นก็ยิงสุ่มเลยแล้วกัน
เดี๋ยวกูเรียกเดดนอตก่อน มาแล้ว เรียกพี่ใหญ่
โอ้โหเมื่อกี้มึงตัดปากกระบอกปืนกูดีนะมันไม่ระเบิดใส่หน้ามึง
เออมันไม่โดนนี่มันผ่านไปก่อน มาตามกูมาเลย
โอ้ยพี่ใหญ่มาแล้ว
Bring me to the slaughter
ไหน terminal อยู่ไหน
ข้างบนข้างบน มาแล้ว Where are the traitor
<laughs>
อืมอืมเกราะหนาเหยียบแม่งเลยหนาแค่ไหนก็สู้ โอ ออย
หืม
เห็นไอ้นู่นวะ
เอาหนึ่ง เอาหนึ่งเอาหนึ่ง เล่น puzzle อยู่เอาหนึ่ง
ไปทันเลยออกก่อนออกก่อน
เฮ้ย เฮ้ยออกแกวะ
ออกมาก่อน
เฮ้ยโอ้ไททัน
อุ้ยอุ้ย กระสุนแม่งชิ่ง กูกรอตรงลำตัวมันเป็นรูแล้วยิงตรงลำตัวไอ้ไส้มันไหลเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
มึงหันหน้ามาหากูดิวะหันหน้ามาหากู
โอเคไททันไปหา
ตายยืนตายเลยหนวดขาวเลย
โอเคไททันไปหามึงเล่น puzzle ต่อ
แม่งฉลาดด้วยแม่งหลบหน้ากูเว้ยไม่ยอมหันหน้ามาให้กูยิง เอาไปกินเอาไปกิน
เลยเลยขั้นตอนสุดท้าย
เปิดปั๊ม
เอ้ย
โอ้ยเราสู้
ยิงไปแล้วกันเดี๋ยวไปเปิดปั๊มเอง
เนี่ยวาล์วเนี่ยมีเสาวาล์วเปิดเลย
กำลังบินไป
กูคุ้มกันให้ โอ้เดดนอตนี่มันโคตรดีเลย
เออโอเคเรียบร้อย
อีกทีหนึ่งเปิดสามวาล์ว
เฮ้ย โอ้ยเปิดผิดเปิดผิดกดผิดอัน โอเค
เปิดสามวาล์ว
ต้องกด E ออก
อุ้ยแร่ sample
เรียบเรียบร้อย
เรียบร้อย ทีนี้ก็กดเดินน้ำ
โอ้ยเหี้ยโดนสู้อีกแล้ว
เดินน้ำเลย
ไปเลยน้ำเดิน
ออยปั๊ม active เพื่อ นี่ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว ตอกตอกหึอะไรฟันอืม ตอกเรียบร้อย
เรียบร้อย
อยากนั่ง Dreadnought ป่ะ
ไม่ไม่
โอเคภารกิจต่อไปเก็บกู้
ด้านหลังเข้า
ดาวเทียม โอเคอย่าเสียเวลาเยอะ เก็บกู้ดาวเทียมนี่ตรงนี้
รับทราบ
อุ้ยอุ้ย อืมจัด
กำลังเก็บกู้
มันคือ pod ไอ้นี่นะเว้ยมันคือ pod ที่เอาไว้แช่แข็ง Helldivers ที่ที่เพิ่ง ฝึกเสร็จใหม่ๆ
อ๋อ
แต่มันแต่มันมันล่วงตรงนี้ได้ไงไม่รู้เว้ย
โอ้ย
เห็นแสงเห็นแสงอยู่ตรงนู้น
แสงอะไรวะ
แสงไอ้เก็บเอ่อ
อ๋ออ๋อโดรนนะโดรนล่วงเก็บโดรน
เอ่อไอ้เออใช่โดนร่วง เอ้ยมันปล่อยฟีโรโมนอีกแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัว เฮ้ย Charger มาดิมาดิมาดิสองตัวสองตัว
Charger ยิงยัดอยู่ยิงยัดอยู่
อืมอืม ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง สามสี่สี่ตัว
What the fuck
ไปเร็ว ไม่พอยิงหรอกอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ห้าตัวแล้ว
นี่เร็ว
อืมอืมคุ้มกันให้อยู่คุ้มกันให้อยู่
ว้า
อ่าระเบิดแรงไปหน่อย
บินเลย
โอ้ย เหยียบแม่งเลย
ได้อะไรมาวะเนี่ย
เหยียบเลย ได้ละมา
สตาร์เจม
แมนเชสเตอร์
โอเคดีมา ชิบหายแล้ว
อ่าอ๋อนี่ไงด้านนี้ ฝั่งนี้น่าจะ ฝั่งนี้มีรัง
อ่านี่ไง โอ้ยกูเหยียบเหี้ยอะไรแตกหมดเลย
เฮ้ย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 
มาดิมาดิ กูเองกูเองตัวใหญ่กูเองเหี้ย ตาย
เอาแหละอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้าอย่าพึ่งเข้า ถอยออกมาถอยออกมา
เดี๋ยว กูเดินช้ากูเดินช้า
ถอยออกมาเร็วๆถอยออกมาเร็ว
ถอยมาแล้วถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว เฮ้ยมึงขว้างไกลเกิน
เฮ้ยทำไมมองมันเยอะจัง
ไกลเกินนะ
โอ้ my god
โอ้ย
ได้แล้ว
เดนนอตเป็นรอยเดนนอตกูเป็นรอย
อ้อ
Bring me to the slaughter.
โอ้ย โอ้ย
วิ่งหนีเป็นจำใจเลย
ลังไม่แตกวะเออแตกสิ
ชิบหายแล้วมันกำลังเข้ามา
กูยิง กูยิงลงรูเลย โอเคลังเคลียร์
<laughs> กำลังเคลียร์มอนอยู่ข้างบน
ข้างล่างก็มี เดินกูเดินขึ้นและเดินขึ้น อึบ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 ขึ้นสิขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยชันเกิน อ่าตรงนี้ขึ้นได้โอเค ไปอีกลังหนึ่งเป็นลังเล็ก
โอ้โหแผนที่แม่งรอบตัวเราแดงหมดเลยอะ
แดงแปรดแดงแปรด วิ่งวิ่งไปตรงจุดปล่อยน้ำมันเลยก็ได้เดี๋ยวลังเล็กกูเคลียร์เอง
รับทราบ
อย่ามาขวางทางเหยียบแม่งเลยเฮ้ยแม่งรู้จักหลบกูด้วย เหยียบเลยโอ้ยไม่
พวกแมงมารู้จักกัน
เหยียบเลย
พวกพวกแมงมารู้จักการเรียนรู้
มันดูสมองมันดูสมอง
ไอ้แมงหัวแส
เอ้ยเอ้ยขา ขาซ้ายขาซ้ายแตกแล้ว ไฮดรอลิกไม่ทำงาน ไฮดรอลิกทำงานได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถึง ถึงลงปล่อยน้ำมันแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอาเลยสับเลยนะ
ไล่เลยไล่สับเลย
ไล่สับเลยโอ้จุกจุกจุกเออ
ไอ้มิ ไอ้มิตาปลอม
มีแต่ตัวปลอมเนี่ย
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
ฮ่า
โอเคยังอยู่ดียังอยู่ดี
โอ้ยอย่าขึ้นภูเขานะมึง
ไม่รู้จะลงยังไงเลยนะ เดดนอตล้มแล้วเดดนอตล้มแล้ว
รับ
ชุดอนิเมะที่สมจริง
รับทราบ
เกมออฟฟิศอนิเมะ girl ออฟฟิศ
เอ้ยไฟกูไม่ไม่เข้าไอ้แมงเลยว่ะ
ใช่มัน <laughs> เกาะไคตินมันหนาเกินไป
โอ้
เฮ้ยมึงตายได้ไง
ไอ้หมาหลอบกัด
ไปข้างในเลย
หมาหลอบกัด เคลียร์ลงกันด้วยกระสุนลูกใหญ่ โอ้
ว้าวว้าวว้าว
ของกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหน เจอแล้ว Helldiver ไม่มีทางตายหรอกเซตกูโคลนกูโคลนจนเสื่อมไปยี่
ไอ้เชี่ยมีชุดเทอร์เรียนอีกนะ
เออ ชุดเทอเรียนเออ
เออชุดเทอร์เรียนเนี่ยก็เข้าไปดู
กูโคลนจนเสื่อมมาบอกเลย
มีมีเฟอร์รี่และ
อ๋อ
มีเทอร์เรียนอีก
ไอ้ปืน automatic
Terminal เลย terminal เลย
โอเค
มิตาสอิมาตาโมะเนี่ย
มีมาตะโม
มันต้องการเปิดวาล์วอะ
วาวอยู่ไหน
วาล์วอยู่ไหน
อ่า ไอวิน
ตามท่อไปตามท่อไป
อะไรนะไทวินแลนิสเตอร์
เทอร์เรียน
<laughs> บ้านไหนนะ
เทอร์เรียนออฟฟิศเช็คเช็คเช็ค
เจอแล้วเจอวาวแล้ว
บ้านแลนิสเตอร์ โอเค งั้นจะ return ไป terminal
ไอ้ไอ้พวกเลือดโอ้ย โอ้ย ไอ้พวกเลือดบริสุทธิ์เอ้ย ไม่หลากหลายไม่ดีไอ
<laughs>
เปิดวาล์ว
ไอ้เหี้ยเทอร์เรียนออฟฟิศของแท้
เปิดวาล์วแล้ววาล์ว
โอเค
เอ หนึ่ง
กำลังทำงาน
เย่เย่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพลิแกนมาแล้ว ย่อนท่อลงมาเลย
เออ
โอ้
งงว่ะ
โอ้อีกลำมาแล้ว
อะไรวะเนี่ย
โอ้น้ำมันแม่งเต็มตัวกูหมดเลยกูมองไม่เห็นเลยเลย
อ๋อเหี้ยถ้ามีไฟจุดใส่มือแล้วก็
อันนี้ดิบอันนี้ดิบ
เอาเลือดสับไปสับเนี่ย
อ๋อน้ำมันดิบ
อันนี้ดิบ
เฮ้ย มันมาจากฝั่งนี้
อันนี้ดิบมันยังไม่กลั่น ถ้ากลั่นแล้วก็ ลุกเป็นไฟ
Charger
ไม่กลัวเอ้ยฟิโลโมนอีกแล้วกูรำคาญจริงเลยฟิโลโมนอ่ะเอาไปห้าร้อยกิโล แรงกดทับห้าร้อยกิโลต่อตารางนิ้วเลยนะฮะ โอ้กระจุย
เป็นมักเกิล
ใช่ ตารางนิ้วก็จริงเว้ยแต่ <laughs> มันเพิ่งมุดมาจากดิน
มันเพิ่งมุดมา
นี่ไงเหี้ยเขาอนิเมะเพิ่งเติมมิตาแน่นอน
โดนแกสลิงกูหน่อย เค release fuel hose
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อย กลับบ้าน
เราต้องไปด้านด้านที่มีไอ้ โดนตกอะ
มิตะ
ได้เลยเติมไม่ดีพร้อม ปืนกูบรรจุกี่นัดวะเนี่ย สิบนัด
โอเคกูกระสุนกูเรียบร้อยแล้วมา
โหคนแต่งชุดอนิเมะแม่ง
โอเค เดี๋ยวกูเปลี่ยนเปลี่ยนแม็กใหม่กัน
ให้ Robux เยอะขนาดเลยเนี่ย
โอ้ไม่ นี่เลย Gatling เลย กู spawn kill เลยสัตว์ มึงมุดมึงมุดออกมามึงเละไอ้กูจริง ล้าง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 
นั่นว่าแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอเคกดเลยกดปุ่มเลย
เฮ
โอ้ย้
ยโอ้โหเกือบ
โอ้ยทุบ สันปืนสันปืนช็อตเลย มากกว่าหนึ่ง
มีมากกว่าหนึ่ง
อืมโอเคกด
กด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 
เรียบร้อยแมงเกาะกุ้งแดง
ช็อตอยู่
ทั้งเกาะทั้งกุ้งทั้งเกาะทั้งกุ้งโอ้แมงแรงจริงเลยยิงจ่อๆเนี่ย อะไรอ่ะโอ้ย super credit เย่
super credit
มามาเก็บเลยเก็บเลยกูคุ้มกันอยู่ เก็บเลยเก็บเลย
เรียบร้อย super credit
ไปกัน ไหม
โอ้ยมีแผนกวิทยาศาสตร์ด้วย
สว่างขึ้นไหม
เฮ้ยสว่างขึ้นว่ะ
หมอกหมอกจางแล้วหมอกจางแล้วเย้
สปอร์จางแล้ว
อะไรเนี่ยทาง นักวิจัย
เอ้ยอย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกยังลังยังเคลียร์ไม่หมด
อ๊อฟ
ทีมสนองด้วย
ไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรกูมีเดดนอต
เอออัลฟา
กูมีหุ่นรบขนาดหนักเดี๋ยวกูไปเคลียร์รังตรงนู้น
โออัลฟา อัลฟาวัน
ไม่ไม่น่าใช่ปัญหานี่ถ้าเรายังไม่รีบไม่รีบขึ้นมันก็ไม่ไปนี่
ใช่มันจะมันจะบินอยู่บนน่านฟ้ารอเราเว้ยไม่เป็นไร
โอเคได้ที่ได้ได้ที่ปลอดภัยแล้ว
บริแกนรักเรา
<laughs>
บายไททัน
เกมเกมเดี๋ยวอะไรวะ
โอ้ยมันไม่ใช่รังเล็กๆเลยดีกว่า รังระดับใหญ่
เฮ้ยเห็นชุดนี้แล้วนึกถึง
เฮ้ย
นั้นเลยอ่ะ
Emperor Emperor
พี่นิก
ต้องการ
พี่นิกเจซีส
อ๋อมันพ่นกรดใส่กู
ต้องการกำลังเสริมโดน Emperor
เคลียร์รังอยู่
ทางการก็ไม่มีทางเลือกสินะ
นี่จะพี่เปิด
กูเจอ Bile Titan เนี่ย
กูเจอ Emperor
โอเค Bile Titan ตาย Emperor ต้องให้ต้องให้มันเอาหนวดมุดดินก่อนเว้ยมันจะเปิดจุดอ่อนมันจะเปิดดวงตา
เกมออฟฟิศ
ตอนนี้มันมุดหายไปไหนไม่รู้นะจะไปหามึง
เฮ้ย เอส ซี พี Anomaly
จิบหายแล้ว เจอ Charger ว่ะ กูไม่เจอ Emperor กูเจอ Charger
อะไรวะเนี่ย เอส ซี พี เอส ซี พี สองสามเจ็ด
Charger ตายแล้ว
Emperor หายหัวไปไหนแล้วไม่รู้
เฮ้ย เอส ซี
เฮ้ยเจอเสาวิทยุเจอเสาวิทยุ
เอาโล
เปิด Wi-Fi เปิด Wi-Fi
เฮ้ยเอส
เอา
ซี พี ตัวเหี้ย
เรายังไม่ขึ้นเราเปิด Wi-Fi ก่อน
เออยังไม่ขึ้นแต่ตอนนี้ Emperor หายไปไหนไม่รู้
กูก็ไม่เห็นมันเหมือนกัน ทางที่กูมาไม่เจอเลย
กู
กูยังไม่ตาย
ระวังหน้ากูหย่อนระเบิดออกไป
เอ้ยอย่าพึ่งดิ
กูกูค่อยๆหยอดกูค่อยๆหยอด
โอ้ย โอ้ย หยุดก่อนเอ
เฮ้ยไปโอไท้ทัน
ยหนวดหนวดหนวด ตัวอยู่ไหนวะเจอแต่หนวดโอ้ยหนวดมันจิ้มกู
มันจิ้มดัก
โอ้ ย ตัวมันอยู่ไหนวะไอ้สัส
กูบอกแล้วมันไม่อยู่จริง
เจอแล้วเจอแล้ว
วันนี้
โดนห้าร้อยกิโลกูหน่อย
ต้องหามีเบไปของหนึ่งบาท
ตายแน่มึง เอ้
เนี่ยชุด
ย
มันไม่ตาย
เอส ซี พี
ไม่ตาย กอหนักเอ้ยมันเผยจุดอ่อนแล้วนี่ไม่
เฮ้ย
ตายไอ้เนี่ยตายของจริงไอ้เหี้ย
บินมาหาแล้ว
โอ้ยมันทิ่มกูอ่ะ
ชิบหาย
เออเสกเร็วเสกกูเร็ว
มันยังไม่ตายใช่ไหม
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายสนิท
แล้วหนวดเมื่อกี้คือเหี้ยอะไร
หนวดมันล้มมาทับกูเฉยๆ โอเคหันหันไป ขวาเฮ้ยไปซ้าย
มันมีชุดอีเกียไหมเนี่ย
มีอยู่แล้ว
เฮียห้างอีเกียนะ
เอส ซี พี ห้างอีเกีย
เปิด terminal
โดนฟ้องเลย
โอเคกลับบ้าน
ของยับเลยเรียบร้อย
โอ้ยมึงช็อตกู
กลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็ว
วิ่งโยวิ่งโย
เฮ้ยเดี๋ยว sample ซากกูอยู่ไหนวะ sample
ซากมึงอยู่
sample อยู่นู่น
ซากมึงอยู่ใกล้ๆเดดนอร์ดอะ
เฮ้ยมีเว้ยเอเตอร์
เฮ้ยไบโอไททันไอ้ไม่ใช่ไททันเอ็มเพลอร์
Emperor สองตัว Emperor Bio ก็มี
หนีก่อนช่างหัว sample หนีก่อน
โอ้ย กูมาดิวะ
เฮ้ยมี เอส ซี พี หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งอ่ะ
ไอพวกน้องมันแรง
เอาแหละจะใช้ห้าสิบ ห้า
ได้ sample มาแล้วได้ sample มาแล้ว
วิ่งออกมาวิ่งมาจะใช้ห้าร้อยห้าร้อยเมตรแล้ว
เดฟรี่
อ่าตีกูไปโดนดิควายมึง เอ้ย
มีชุดเทอร์เรียนมีเฟอร์รี่โอ้ยครบเลยอะ
ว้า
อ้าวกู mark ให้ตรงนี้เลย mark ให้ลงตรง mark กูเลย
รับทราบรับทราบเอ้ย
เร็วๆ
โอ้โหมันเบี่ยงออก
หัวแตกสักทีดิวะ
ตายสักทีสิวะ
มันเลือดไหลมันเลือดไหลตอนนี้ท้องเป็นรูเลือดมันไหล
โอเค
มันมึนมันมันมันเวียนหัวมันมันทำอะไรไม่ถูกแล้วมันเวียนหัว เลือดมันไหลมันเสียเลือดมันเสียเลือดเยอะ
แยงแยงเนื้ออยู่แยงเนื้อกักอยู่
ตาย ขึ้นยานแล้ว
ขึ้นยาน
โอ้ย Emperor Emperor อีกตัว
เร็วขึ้นขึ้นขึ้นช่างหัวมัน
กูไม่ยอมกูไม่ยอม
ปล่อยไอ้เบเฮเมโคทิวไว้แล้วขึ้นยานเดี๋ยวนี้
อืมโอ้ย
เราไม่มีเราไม่มีชุบแล้วนะ
ช็อตเลยช็อตโอ้
เราไม่มีชุบแล้วนะ
ช็อต ตายมันตายแล้วมันตายแล้วกลับบ้าน
ขึ้นแล้วขึ้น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 
แมงต้องตายให้หมด
<laughs> เชียเบเฮเมโควาทิว
ทีแรกกูนึกว่ามันไม่มีจริงด้วยซ้ำแม่งโผล่มาสามตัวจนกระทั่งมันโผล่มาสามตัว
<laughs> เป็นไงไม่จริงไหม
มีจริงแล้วมีจริงแล้วกูเชื่อแล้ว ไอ้พวกนี้อะไรแม่งใช้เนื้อดาวไอ้เหี้ย เย้ โอ้เราไม่ได้ปลด
ไม่ได้ปลดปืนใหญ่
เราไม่ ได้ artillery โอ้แต่ quest หลักเสร็จหมดเถอะครับ โคตรเหนื่อยเลย
หมีมึงต้องมาซื้อมาหมี
อะไรวะเนี่ย
เฮีย
อุ้ยมีชุดอะไรบ้างวะเนี่ยบ็อกซ์
ผู้รอดชีวิต
เฮ้ยมีชุดไทยด้วยมั้ยไทยแลนด์